มาดูอีกหนึ่งเรื่องครับ โดยทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ จับผู้ค้าสัตว์ป่าในพื้นที่ของอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่ฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับ นี่ฮะนำหมายศาลเข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์ตำบลต้นเปาครับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีการลักลอบนำสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกนกป่าใส่กรงและก็ขังไว้ นะฮะ แล้วก็มีการจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวบริเวณตลาดบ่อสร้างตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายครับ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจค้นพบนกปรอดหัวโขน หรือว่านกกรงหัวจุกจำนวน ยี่สิบหก ตัว นกกิ้งโครงคอดำ หนึ่ง ตัว ซึ่งก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง พร้อมกับเพนียดดักนก กรงดักนก และกรงนกอีก สามสิบห้า รายการ จับผู้ต้องหาได้ หนึ่ง คนค่ะ เป็นเจ้าของบ้าน โดยให้การรับสารภาพว่าเป็นเจ้าของนกป่าทั้งหมด โดยได้ล่อนกตามพื้นที่ป่านำมาแขวนขายให้กับนักท่องเที่ยวที่บ้านบ่อสร้างซึ่งตามท้องตลาดที่ลักลอบขายนกป่าพวกนี้ ราคาจะอยู่ที่ตัวละ สองถึงสามพัน บาท แล้วแต่เสียงร้อง เจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อหามีไว้ในครอบครอง ซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ และนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร อำเภอสันกำแพงเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ตอนแรกผมคิดว่าเป็น
อืม